บันทึกวิดีโอ วิดีโอไม่ค่อยมีคนดู ตอนนี้เขากำลังดันไลค์ไง บันทึกลง ก็ไม่เหมือนไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดตอนนี้ อาทิตย์นี้ตั้งแต่วันอังคารมาเนาะ ไลฟ์สดมีคนดูเยอะมาก แล้วทีนี้ไปดูสตูดิโอนะ ไปดูยอดวิวอ่ะ มันก็เพิ่มขึ้นเยอะเลย เราลบเหลือวิวประมาณ 700,000 น่ะ ตอนนี้มันขึ้นมา 1 ล้านแล้ว เราไลฟ์อาทิตย์นี้นะ ไลฟ์อาทิตย์นี้ก็ขึ้นมาเป็น 1 ล้านแล้ว มันก็เพิ่มคนยอดดูได้เยอะนะ ถ้าไลฟ์นะ ถ้าใครไลฟ์ก็ไลฟ์เลย เราไลฟ์อยู่ประมาณ 2 เดือนนี่แหละมั้ง เนี่ย เดือนเนี้ยเขาเพิ่ง 2-3 เดือนนี่แหละ เดือนนี้เขาเพิ่งมาดันไลฟ์ คือให้ผู้ชมดู <laughs> เพิ่งมาดันไลฟ์ แต่ส่วนมากอะ ตอนนี้คนกำลังเข้ามาสร้างรายได้จาก YouTube เยอะไง เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นน่ะ เขาเก่งจากแพลตฟอร์มอื่นมาแล้วนะ เราก็เก่งจากแพลตฟอร์มอื่นนะ มา เพราะว่าเขาบอกว่ารายได้มันหด เขาก็เลยย้ายมาอยู่นี่ <laughs> ย้ายมาอยู่ไอ้ YouTube ก็เห็นเขา คนที่เขาทำคลิปตลกอะ ยอดผู้ติดตามเร็วมากเลยนะ เออ เราตอนแรกนะ เราไปรีมิกซ์ของเขาอะ เขายังผู้ติดตามน้อยๆ นะ พอเราไปรีมิกซ์ของเขาอะ ผู้ติดตามเขาเยอะกว่าเราอีก เพราะว่าผู้ติดตามเราอะไปดูคลิปเขา <laughs> ทีนี้เราก็เลยจะรีมิกซ์เฉพาะคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆ <laughs> เพราะว่าเราไปรีมิกซ์ผู้ติดตามน้อยๆ ผู้ติดตามเราอะไปดูของเขาหมดเลย <laughs> โอ้ยเนาะ คนที่ทำคลิปตลกๆ นี่นะ เขาจะได้คนผู้ติดตามเร็วมากนะ เพราะว่าคนก็จะชอบดูตลกฮาๆ เนาะ เออ วิดีโอนี้ก็คุยกันตามประสา คุยไปเผื่อมีคนดูก็จะได้เวลาขึ้นมาอีกนิดนึง วิดีโอเราไม่ค่อยมีคนดูเยอะหรอก เพราะว่าเรายัง วิดีโอจริงๆอ่ะมันต้องเป็นสาระที่ว่า เออ ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอาชีพหนึ่งหรืออะไรเงี้ย ทำคลิปนั่งกินกันหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีคนดูเยอะ ถ้ามานั่งพูดแบบนี้ไม่ พูดไปเรื่อยๆ ไม่มีสาระอะไร ก็ไม่มีคนดูหรอก แต่ว่าเรา เราทำคลิปเขาบอกให้ทำแบบสม่ำเสมอไง ลงคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ ทำคลิปสั้นเนาะแล้วก็โพสต์ชุมชนน่ะ มันต้องทำ สม่ำเสมอไงเขาถึงจะดัน แค่นี้ละค่ะ